รอนี่ปืนกลตุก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 กูยิงปัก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 โอ้คีทุกดอกครับอื้อหือหือ ยิงไปดีนี่นี่โอ้ยิงจนแตกครับ <laughs> missile ตู้มเรียบร้อยแตกครับนิกะโอ้ยปืนกับปืนปืนต้องเจอนี่ Gatling ครับปึ้งปุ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 ้งยิงเข้าไปนี่ยิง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 ไม่หยุดครับยิงไม่หยุดแตกครับหนึ่งสวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิว เบบี้ไฟ นะครับนี่เวลยังไม่ตันเลยนะ <laughs> เอามาเล่นนะครับเก้าสิบสองอยู่เลยนะครับ ใช้ Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ความจริงจะควรจะใส่ป้องกันนะตัวป้องกันใส่ก็ ดูในแท็กดีกว่าครับ นี่ครับแท็กสองแท็กครับสีเขียว <laughs> ซับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับไปดูในเกมแรกดีกว่าครับผมว่าจะได้เรื่องไหมตัวนี้อืม ถ้าเรื่องก็มาบอกต่อนะครับ โอเคตกมาแรง S ลบนะครับมาครับ มาครับผมในเกมที่หนึ่งไปครับอืม สายโล่ต้องดึงธงแรกแล้วก็เติมเกรสนะครับทำตัวเป็นสายโล่ที่ดีครับช่วงนี้ก็จะมารีวิวตัวคอนหญิงเยอะหน่อยนะครับ มีแต่ตุ้มๆทั้งนั้นครับที่มารีวิว <laughs> ตึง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 ติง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 ไปครับเติมเกรดแล้วไปธงสองต่อครับ โอ้โหเจอแต่ละตัวนะกูลัมเบอร์คิดรอนี่ปืนกลตุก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 กูยิงปัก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 โอ้คีทุกดอกครับ ยิงไปดีนี่นี่โอ้ยิงจนแตกครับ <laughs> นี่นะบาสุก้าปิดท้าย <laughs> โอ้โหท่าไม่โคตรเฟี้ยว ระวังโซโลนะ ถอยมาก่อนโอเคไล่เติมเกตนี้นี่ ตีธรรมดาฮิตที่สามเป็นระยะไกลนะครับอืม เห็นนะผมทำให้ดูแล้ว มาซี่มาซี่อีหนูตีที่สามฮิต นี่แฟรงกี้ครับจรวด missile ยิงถล่มนี่ยิงถล่มโองิงาชิมะ <laughs> ปืนกลปัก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 กระตริงปึ๊บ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 โอ้โหกูโดนอะไรเนี่ยโดนเคาะนะต่อยธรรมดานี่นี่ตีตี อย่าดูถูกกระบวนท่าของเบบี้ไฟอืมอืม นี่ยิงเข้าไปจุกๆยิงต่อยตีนี่นี่อุนติได้โอ้โหกูโดนหมัด เกือบตายก็เหลือสี่ร้อย โอ้โหโดนทางนี้อีกอู้มันมาลอยหลังหมดแล้ว โอ้โหรีบเกิด โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังครับเมื่อกี้ไอตัวเราก็ค่อนข้างจะบางซะด้วย ไปครับเบบี้ไฟทำครีมหน่อย ขึ้นไปเลยครับ โอ้โหนิกะนิกะ อย่างนี้ต้อง missile ตู้มเรียบร้อยแตกครับนิกะ <laughs> นิกะก็นิกะสินี่ปืนกลนปึ๊ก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  ยิงยิงตึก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  ติ้งยิงโอ้โหมันยิงสวนกันมาดอกเดียวคือว่าไง มันก็มีปืนเหมือนกันนี่หว่า แม่งปืนแม่งไฟฟ้าด้วย โอ้โห รีบยึดก่อนนะครับ จังหวะนี้ ดอทครับ เพราะเขารู้ต้องใช้ เอ้า แม่งใช้ท่านั้น แม่งไม่ใช่ท่าวาร์ปอะไรของมันวะเนี่ย อุ้ย โอ้โห ดอทหนึ่งที หนี ยี่สิบวิ แล้วเพื่อนช่วยซับหน่อย ยิงยิงยิง นี่ ถอยก่อนครับ ไอ้มันหมัดคองนั่นน่ะ เห็นไหม อย่างว่าเลย โอ้โห ทำไงไม่ได้ครับ สิบวิสุดท้าย โอ้โห เข้าไปก็ตายแน่ เออ นี่กะมาอีก โอเค สาม สอง หนึ่ง โอ้โห น่าจะแพ้นะครับ เกมแรก ต้องขออภัยด้วยนะครับ อื้อหือ เล่นค่อนข้างยากเลยนะ ตัวแม่ง อย่างว่าบางก็บาง ดูผลงานดีกว่าครับ อื้อหือ คิวไปสอง ยึดไปหนึ่งนะครับ ทำหน้าที่สายโล่ <laughs> ดูเกมต่อไปครับ มาครับผมในเกมที่สอง มาด่านนี้ค่อยยังชั่วหน่อย โอเคมา ด่านที่ราชาโจรสลัดเสียชีวิตนะครับ โลกทาวนั่นเอง ไปครับ เติมเกรดก่อนจังหวะนี้ แต่ผมชอบท่าปืนกลมันนะ มันยิงคีทุกดอกเลยนะ เห็นนะ ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก <laughs> ค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวว่ากดค้างได้นาน ไปครับ เกรดเต็มอะ โหนิกะอีกแล้ว เจอนิกะผมไม่ชอบเลย โอเค สวยเพื่อน โอ้ย ปืนกับปืน ปืนต้องเจอนี่ แกตลินครับ ปึ้งปุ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 ้ง ยิงเข้าไปนี่ ยิงยิง ยิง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 ไม่หยุดครับ ยิงไม่หยุดแตกครับหนึ่งตัวชิกิ ยิงไม่หยุด อื้อยิงอีกตัวนี่แตกไหม โอเค ลัมเบอร์เก็บไปแล้ว <laughs> โอ้โห ชิวๆครับ ปืนกลมือนี่หว่า โอ้โห โหดจัดเลย บิ๊กมัมมาครับ หาจังหวะก่อน สู้เขาตรงๆไม่ได้นะ ไอ้ซันจิอีกตัวครับ missile ฟิว ตูม นี่หมื่นสามติดคริ <laughs> แทบจะตายแล้วเนี่ยซันจิเห็นไหม จะตายให้ได้ โอ้โห โดนกางเขนอัคคี ถอยก่อนครับ หาจังหวะ โอ้โห กระเด็นมานี่ หมัดคลอง กะแม่งน่ากลัว โซโลอีกตัว แต่ไม่ตอนนี้ไม่มีโซโลนะมา ยิงปืนกล ปึ้ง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 ตุ้ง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 ปุ้งปุ้งปุ้งตุ้งตุ้งปุ้งปุ้งตุ้งปุ้งปุ้ง <laughs> ยิงเข้าไปก็นี่ ยิงอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้ว ยิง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  นี่บัสซ่าเป็นท้าย โอ้โห นี่เขาจะสนับสนุนระยะไกล missile มือทะลวง นี่ นี่ เอ้ย ชึบดอท ตีธรรมดา ตี นี่ ตีธรรมดาก็แตกได้ อืม ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ มาชิกิ นี่ยิงธรรมดาไปก่อนชึบดอท ติด นี่ติดบูทแล้ว อย่างนี้ต้องปืนกลน ปัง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 นี่นี่รอลุกรอลุกรอลุกดิ โอ้โหดอทได้อีกนะ ยิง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  ปุ๊บ โอ้โหไม่โดนโอ้โหมังกรเจริญจักรพรรดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังมีความอึดอยู่ยังมีความอึดอยู่ อืมเป็นไง ด้วยหน้าที่สายโลที่ต้องแบกรับตุ้มระเบิดเจ็ดพันนี่นี่แบกรับไว้ กูแพ้ว่ะตอนนี้สามสิบวิธงไม่คืบหน้าเลย <laughs> เดี๋ยวสิเพื่อน ทำทีมหน่อย โอ้โหยิงหาเลยวะน่ะยิงคิงตายเลยสี่หมื่นมึงยิงได้ไงวะน่ะ โอ้โหซันจิโอ้โหเตะโอ้โหเตะผู้หญิงอย่างกูด้วย แมนมากนะมึงฮะ เก็บเลือดก่อนครับต้องฟื้นฟู ชึบแกตวิ่งกันปุ้งปิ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 ้งนี่ยิงไปเลยเดี๋ยวเวลาหมด โอ้โหเกมที่สองก็แพ้ไปแล้วครับช่วงนี้เป็นหาเลยไม่รู้ก็แพ้บ่อยมาก <laughs> โอ้โหกับ เบบี้ไฟของเรานะผลงานตอนนี้ โอ้โหชนะสองยึดสองนะครับเฮ้ยยึดสองคิวสองเออไปดูเกมสุดท้ายดีกว่าครับ มาครับผมในเกมสุดท้ายขอสวยๆหน่อยนะโอ้โหแพ้สองเกมติดแล้วอะไรวะเนี่ย ผมอาจจะถ่วงทีมไปนิดนะครับ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนลองสังเกตที่ผมเล่นสิโอ้โถ ไปครับเติมเกรดก่อนครับฝั่งเรามีเอคิมูครับตอนนี้ จะ work หรือไม่ work หรือเปล่าโอ้โหยิงสาดกระสุนขี้มูกไปแล้วครับนี่ไงผมผมรอดูหมัดคองนะนี่ผมพยายามซูมดูหมัดคองลูฟี่มันจะโดดสูงแค่ไหน โอ้โหดูมันหมัดคองเห็นไหมโคตรสูง เมื่อกี้ <laughs> ทำเหมือนกูจะซูมดูหมัดคองนี่ยิงไปก่อนตุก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 ขี้ทุกดอกตุ้มนี่นี่เป็นไงปล่อยก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขายึดนะเมื่อกี้อืม ชึบดอทโอ้โหดอทไม่ติดนะ ตัวมันบังอ่ะผมไม่เห็นมันปามาตอนไหน โอเคกระชากไปเพื่อน missile ตูมนี่นี่บูรุกอ่ะบูรุกอ่ะบูก็แตกได้เจ้าโครงกระดูก <laughs> โยนิกะเคาน์เตอร์นะ ยิงธรรมดาอุ้ยโอ้โหมินิกะอีกตัว โอ้ โดนเหยียบ เร็วรีบเกิดโอ้โหสภาพกูแห้งเลยเจอเหยียบมันติดบูทพอดีครับมา โอ้โหรอตอนนี้กูจะสู้ไหวไหมเนี่ย แพ้สีด้วย ยิงเข้าไปตุ๊กตุ๊กตุ๊กโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ช็อคสวน โอ้โหโดนทีเดียวเลยอะไรวะแรงจัดเลยอ่ะ แพ้สีโอ้โหเหรียญเขาฟู เหรียญแม่งฟูฟ่องไงเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหเหรียญสีทั้งนั้นอะไรก็ไม่รู้ มาครับ เฮ้ยไม่เอานะไม่แพ้นะไม่อยากแพ้ เรือวิกมารีบดึงโอเคเดี๋ยวผมไปกันกลางเลยนะ ต้องชิงความได้เปรียบก่อนครับ อย่าแพ้เด้ออย่าแพ้ตั้งปืนกลยิงตึงตึกตึกตึกอุ้ยโอ้โหโดนนิกะ ท่าแม่งโคตรกวนตีนท่าไกลมากเลยนิกะ โอเคอุ้ยมีคนป่วนธงไปดูบ้านก่อนนะ โอ้ทางนี้ก็จะโดนทางนู้นก็จะโดน บิ๊กมัมจะเอาอยู่ไหมน่ะโอ้คิงบินมาแล้วด้วย รีบไปเร็ว ตีตีโอเคตายไม่หยุดธงอืม ไปโอเคกันได้อยู่แล้วสิบวิสิบเจ็ดวิมา เอาให้อยู่นะครับ ดอทหนึ่งที missile ตูมนี่นี่กันให้ได้แปดวิโอเคถอยมาก่อนนะครับปืนกล ตึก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 เรียบร้อยแตกหนึ่ง ยิงเข้าไปโอ้ยโอ้โหโดนเคาน์เตอร์โอ้โหจบนี่สวยๆครับเกมสุดท้าย ต้องไม่แพ้นะครับไม่แพ้จริงๆครับนี่ ไปดูผลงานในเกมสุดท้ายครับ โอ้โห <laughs> คิวไปสามนะครับ โอเคครับงั้นผมขอจบเพียงเท่านี้ครับการรีวิว เบบี้ไฟว์ นะครับว่าควรจะเล่นได้ไหม อันจริงก็เล่นไม่ได้หรอกนะผมก็เอามารีวิวให้ดูขำๆมาแหละถ้าขึ้นไป เอส เอส แล้วก็จะทำอะไรฆ่าใครทำแทบไม่ได้ครับตัวมันแบบ กากอะครับพูดง่ายๆเลย <laughs> โอเคงั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม